วันนี้นะคะก็มาพบกับปาล์มนะคะในปาล์มปาวลีและก็
อานะคะใน channel ชนิกา Official ค่ะ
จะมาเลี้ยงมาริโมะด้วยกันเพราะมี2ชุดสั่งมา2ชุดนะคะ
เย้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวอายแกะอันนี้เอง
โอเคไอแกะขวดนะแล้วเราก็แกะตัวนี้เลย เคลียร์ก่อนนะ
อันนี้ห่ออะไรอะ
นี่มาริโมะ2ตัว
แกะยาก แกะยากไหมเนี่ย
ออกมาแล้วทิชชู่ยังเปียกอยู่นะคะ
พี่เขาอัดน้ำมาเยอะหรือเปล่า
โอ้ นี่ได้มาแล้วเป็นมาริโมะ เราต้องล้างขวดก่อนนะคะขวดขนาดมือค่ะ
อ่ะอีก
ล้างขวดก่อนเลยค่ะก็จะมีเป็นกะละมังมา จุ่มจุ่ม
แล้วก็เดี๋ยวเอาคริสตัลลงไป ตอนนี้มาเริ่มกันเลยนะ ใส่คริสตัลก่อน
โอเคเดี๋ยวอ่านก่อน
เกลือทะเลช่วยอะไรและต้องใช้ตอนไหน เกลือทะเลช่วยปรับสภาพน้ำและลดคลอรีนทำให้น้ำใสขึ้นใส่ทุกๆครั้งที่ทำการเก็บน้ำมาริโมะมีผลที่หรือฝนร่วงลงมาที่ก้นขวดจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นจ้าเป็นเรื่องปกติของมาริโมะ มาริโมะเอา มาริโมะเอาเช้าตู้เย็นได้ไหม
และต้องรักษาความสะอาดของน้ำต้องควบคุมอะไรแบบ
โอเควิธีทำคือล้างทำความสะอาดหินสีและของตกแต่งให้สะอาดเรียบร้อยล้างแล้วจัดวางหินสีในภาชนะหรือโหลที่จะเลี้ยงใส่จัดแล้ว น่ารักด้วย น่ารักอะหอย ค่อยๆใส่น้ำใส่ยังไง ใช้อะไร เราจะเอากระปุกมาให้ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ไปเยอะแล้ว ปิง แล้วน้ำปิง เย่ ลูกเดียวตัวเล็กใช่ไหมแต่ว่า โอเค นี่ได้มาแล้วเดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปอะไรอ่ะค่อยๆใส่น้ำ จัดก่อน เราใส่เลยเพราะว่า โอเค เราจัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเขาบอกว่าอะไรอ่ะค่อยๆใส่น้ำตามความเยอะตามที่เราต้องการนี่นะคะ นี่ค่อยๆเทน้ำใส่ขวดแก้วทีละน้อยจนถึงปริมาณที่เราต้องการแล้วก็ใส่เกลือทะเลลงไปประมาณ1 ถึง 2หยิบมือใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ถ้าใส่จะทำให้น้ำใสขึ้นใช่เขาบอกว่าให้ค่อยๆใส่เกลือ1 ถึง 2หยิบมือ หยิบมือหนึ่ง หนึ่งหยิบมือ2หยิบมื โอ้ละลายเร็วมาก เดี๋ยว เปลี่ยนน้ำทุกๆ7วันงั้นก็
อุ้ย
วันนี้วันพฤหัสก็พฤหัสหน้าก็เปลี่ยน โอเคปะ
ต่อไปใส่ตัวมาริโมะลงไป
สวยนะคะสวยมากเลย เฮีย แล้วเขาบอกว่าให้ใส่อะไรใส่ปุ๋ย2-3หยดทุกๆ3วันปุ๋ยกับยาอยู่ในนี้นะคะเขาแพ็คมาให้เลย ปุ๋ยก่อนได้ปะ ใส่ปุ๋ย2-3หยด เอา3หยดแล้วกัน
สองสอง
เฮ้ยอะไรมือสั่นมือสั่น
หนึ่ง หนึ่งแล้ว สอง
สวยมากต่อไป ใส่ยาบำรุง2-3หยดทุก5-7วัน
ใช่
หนึ่ง สอง
เลี้ยงแบบปิดฝาหรือเปิดฝาก็ได้จ้ะ สามารถนำเข้าห้องแอร์หรือสถานที่ที่มีอุณหภูมิเย็นหรือจะอยู่ในอุณหภูมิปกติก็ได้จ้ะมันพามาริโมะออกรับแสงแดดอ่อนๆเฉลี่ยวันละ 15-20 นาทีแดดยามเช้านะจ๊ะแต่ว่าเราตื่นไปโรงเรียนแล้วก็เอามาไว้นะคะ ถ้าไม่สะดวกให้ใช้ไมโครเวฟหรือ LED แทนก็ได้จ้ะ ใช้โคมไฟไม่ได้หรอ ใช้โคมไฟเขียนอะไร <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นข้อสุดท้าย 5-7
เปลี่ยนน้ำทุกๆ5-7 วันพร้อมกับใส่เกลือและใส่ปุ๋ยกับยาบำรุงใหม่นะจ๊ะมาริโมะตัวเล็กยังไม่ต้องอาบน้ำนะจ๊ะถ้าตัวใหญ่เราสามารถบีบเล่นตามใจชอบได้เลยปกติของมาริโมะส่วนใหญ่จะลอยง่ายกว่าตัวเล็กนะจ๊ะ ถ้าอยากให้ตัวลอยไวๆแบบไม่ต้องรอให้ใช้โซดาเพียวเลี้ยงแทนน้ำได้เลยนะจ๊ะแช่สัก5-10 นาทีแล้วมาเปลี่ยนเป็นน้ำธรรมดา ไม่เอารอให้จม ลอยมันไม่ค่อยสวยนะคะ นี่เสร็จแล้วน่ารักไหม
ปิดฝาไหมอะ
มาริโม ปิดสิ นี่นะคะคือฝา นะคะเรามาปิดเลย
นี่ของเรา
นี่สวยงาม เราจะได้มาแล้ว อันนี้ค่ะของเรา ซึ่งมีหอยด้วยนะ แล้วก็ของน้องไม่มีหอยมีแต่ตัวมาริโมะเพียวๆเลย
กับหิน
สวย
ใครอยากได้นะคะ ก็ไปสั่งซื้อตรงนี้เลย นี่ตรงนี้เลย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมไปอุดหนุนเขานะคะ เลี้ยงแล้วโชคลาภดีนะ
บ๊ายบาย